ที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ
ครับผม
ครับผม
วันนี้กัปตันไม่ยอมนะฮะ
ไหนเอากระติกน้ำร้อนมาลองดูมันใช้ได้
นะ
ได้ครับ
เมื่อพี่อดิศรเกทับนะฮะ
หรือเปล่า
ครับผม
กัปตันต้องงัดของดีออกมา
โอ
ลองดูลองดู
โชว์ซะแล้วนะ
้
ลองดู
FC เนาะ
ห้าพันวัตต์
เป็นไง
โอ
เป็น้ไง
ยอมยอม
เออ
ห้าพันวัตต์
ลองดูว่าน้ำมันร้อนหรือเปล่า
โอ
โอ้โ
นะ
้
ห
เพราะว่าซื้อมา
เรา
นี่นะ
ฮะ
ซื้อมายังไม่เคยใช้เลย
เดี๋ยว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 
ได้ไหมได้ไหม
โอ้
กัปตันน้ำซิ่งนะ คนที่ไม่ยอมใครนะ FC
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เพิ่งรู้เพิ่งรู้วันนี้นะคะ
เมื่อโดน เมื่อโดนเกทับพัดลมนะฮะ
เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ
ล่าสุดเราจะพิสูจน์ว่า
ว่ามันต้มได้หรือเปล่า
ห้าพันวัตต์จะต้มน้ำร้อนได้หรือเปล่า
ดูพี่น้อง
อือฮึ
โอ้โ
อ่า
เราตั้ง
น้ำ
ห
เงินไม่
นะครับน้ำ
อ่า
ว่า เสียหน้าไม่ได้พ่อ
อ่าตั้ง
เสียเงินไม่ว่านะ
อืม
เสียหน้าไม่ได้นะ
อื
อ
FC
ม
โอ้โห
ืม
มันต้องจัดนะฮะ
มันของมันต้องสุดนะ
อืมต้องจัด
ทุกท่าน อื้อหือ
สงสัยเราต้องซื้อใหม่แล้วล่ะ
โอ้โหช็อตเลย
โอ
อื้ ม
กด
บึ้ม
วี
เฮ้ย
เปิดไฟหรือเปล่า
เอาไหม
เปิดตรงนี้หรือเปล่า
อืม
อ๋อ มันไฟมันไม่ดี ไฟไม่ดี
อืม
เอา
ถอดออกมา
ฮะ
ฮะ
เอาพี่เอาไปเก็บ
เฮ้ย
แสดงว่า
ไม่ อันนี้มัน มันจะมันไฟมันยังไม่ลงตัวนะ
น่าจะไม่พอ
นะ
โอ้โห พี่น้อง เกิดอะไรขึ้น
โอ้
ฮะ
โห
นะฮะ
แล้วช่างพงล่ะลองหรือ
โอ้ฮะ
เมื่อกี้ที่ผมเห็นสีเขียวขึ้นอยู่นะกับตันนะ
ยัง อืม
ไม่ใช่มันได้อยู่บ่
โอ้โห
อ๋อสงสัยหม้อมันเสียหม้อมันเสียต้องเอาไปเปลี่ยน
ฮะ
เฮ้ย
ปิดไว้ก่อน
โอ้โห สรุป
สรุปยังไงเนี่ย
สรุปยังไง
หม้อนี้มัน
เสียหน้า
เอ่อ อะไรกับตัน
หม้อนี้ไม่ได้
อืม
อ๋อหม้อมันเสีย
แสดงว่าไฟมันแรงมาก
โอ
ห้ม้อตัวนี้ไม่ค่อยดี
โอ้โห
โอกาเสีย
อืมหม้อไม่ค่อยดี
กาเสีย
โอ้ กาเสียแล้ว
อ่าเสีย
โอ้โห
อ
กาไม่ดี
อุตส่าห์เติมน้ำเข้าไปขวดหนึ่ง
ืม นะ
กาไม่มีปีก
นี
โอ้
่
นี่เขาเรียกว่า
สรุปว่า
รถ
สองคันใช้ไม่ได้
รถลุงพลได้ไหม
เออรถลมพลไม่มี
อืม
ไม่มีไฟแบบนี้
อืม โอเค
อ
นี่นะฮะ
นะ
ืม
เสียเงินไม่ว่า
รถช่างพงไหม
เสีย
รถช่างพง
ช่างพงมีไหม
หน้าไม่ได้นะฮะ
มีไหม
รถช่าง
ทุกท่านเนาะ
ไม่มีไม่มีอุปกรณ์
มีไหม
ฮะ
ใด ๆ
รถ
ไม่มีเครื่อง
เลย
รถช่างพง
ผมผมยอมครับ ผมผมยอมผมไม่มีอะไรเลยครับ
โอ
นะ ผมผมยอมเสียหน้าครับ
้
อ่า
อืม
นะ
โอ้ยไม่มีหน้าแล้วน่ะหน้าอยู่ไหนหน้าอยู่
ผมยอมเสียหน้า ผมยอมเสียหน้าดีกว่าเสียเงินครับ
เหตุมันมาอยู่ที่ว่าอ่าเราไม่ได้ทำคลิปนะคะ
ไปดูหน้าน้องหน่อยไหม
มีแต่พ่อพงษ์แล้วก็กัปตันนะคะ
ไงกัปตัน
ที่ทำคลิปก่อนหน้านี้
ว่า
เราก็กะว่าจะชงกาแฟนะคะ
ว่า ว่าจะงัดของดีออกมาโชว์
กะว่าจะชง กาแฟ TP Coffee นะคะ
แต่ว่าจะชงกาแฟ
ใช่ นี่ TP Coffee นะคะเหตุมันเกิดเพราะว่ากาแฟนี่แหละค่ะ
โอ้ผมว่าหม้อแปลงดีกว่า
แบบนี้เลยนะคะ ก็กะว่าจะ
โอ้โห
ไฟเยอะเกิน
โชว์นะคะ ใช้รถนะคะในการชาร์จนะคะชาร์จ
ผมว่ามันได้อยู่นะกัปตันนะ
ขนาดหม้อแปลงของพี่อดิศรนะฮะ
อ่า <laughs> กาต้มน้ำนะคะ
เนาะ เสียปั๊บ
ผ่านระบบไฟฟ้าในรถนะคะแต่ว่า
พังเลย ทีนี้กัปตันงัด
คือ ไฟมันไม่เข้านะคะ
ต้องงัดของดีออกมาโชว์
ด้วยกำลังวัตต์นะคะที่มันต้องใช้เยอะนะคะ
ขนาด 5,000 วัตต์นะฮะทุกท่าน
กาน้ำร้อนนะคะ และ
ยังเอาไม่อยู่นะฮะ
เรื่องที่ยอมกันไม่ได้ก็คือนี่แหละค่ะ พัดลมนะคะ กัปตันเพิ่งจะสั่งพัดลมนะคะ
ตัน
มานะคะ จากเว็บไซต์หนึ่งนะคะซึ่ง
หม้อแปลงกัปตันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อหม้อของ มันมันตัดสงสัยไฟไม่พอ
มันน่าจะตัดนั่นแหละ
โอ้ไฟไม่ถึง
อืม
ไฟไม่ถึง
โอ้
แต่แต่แต่มันไม่ได้เสียใช่ไหมมันตัดเฉยๆ
มันตัดเฉย
นี่ของพี่อดิศรตัดไม่ได้
เออ อืมไม่ตัดได้เหมือนกันมันเคยเป็น
เหรอ
ผมเคยชาร์จโทรศัพท์ประมาณหกเครื่องอ่ะพร้อมกันอ่ะ
เหรอ
มันตัดเลย
อืม
ตัดเลย
เออ
แล้วก็ไม่ประมาณวันสองวันอ่ะ มันก็ใช้ได้เหมือนเดิม
โอ
อ๋อ สรุปมันคงจะบอกว่า
ๆแสดง้ว่าต้องรอสองวัน
อืม
จะใช้ฉันอะไรกันนักหนานะ
ต้องรอสองวันขอประตัน
ฮะ
ไปไปไปดูสิ
อืม
ไปเช็คดูหรือยัง
เออ
อ๋อ ยังไม่พังยังไม่พัง
อืม เดี๋ยวไม่พัง
ต้องไปเช็คดูก่อนเดี๋ยวมันจะเสีย
ไม่ต้องเช็คหรอก
อื
หน้า
ม
เออ
ไม่ มันไม่ได้เป็นอะไร มันเป็นแบบนั้นแหละ
อ
ไฟมันไม่พือ
ม
หม้อจะต้องเพิ่มหม้อเป็นสองลูก
ฮะ
หม้อลูกเดียวไม่พอ
อืม
โอ้
มันดึง
ย
หม้ออะไรหม้อกานี่เห
ไฟมันดึง
เหรอ
รอหรือว่าหม้อไฟ
หม้อกา หม้อไฟ
ไฟในรถครับแอมป์มันน้อย
อืม
มันต้องใช้ไฟประมาณร้อยแอมป์อ่ะ
อือฮึ
อันอันอันนี้กี่แอมป์
อันนี้หม้อมันประมาณแปดสิบแอมป์
แปดสิบแอมป์
แปดสิบแอมป์
อืม
ต้องร้อยแอมป์ถึงจะไฟมันนิ่ง
เออ
อันนี้ไฟมันไม่
อืม
อืม
นิ่ง มันก็เลยตัด
ก็เงินออกแล้วก็ไปเปลี่ยนใหม่ซะ
ต้องเอาสองหม้อมาบวกกัน
แต่ถ้าสองหม้อบวกกันปุ๊บ
อืม
จะพอเลย
และแล้วเมื่อกี้คิด
อืม
อืม
นานไหมคะถึงไปเปิด
อ๋อผมซื้อมายังไม่เคยลองใช้นะผม
โอ
ไม่
อยากอยากลอง
้
ตอนแรกนะ
ยังไงพ่อ ยังไงพ่อ
อ่ากัปตันเนี่ยเสียหน้า โดนเกทับ
เออ
อืม
คือคนนี้เขาไม่ยอมเสียหน้าให้ใคร
เฮ้ยว่ะ ใช่กัปตันดัมซิ่งไม่ยอมเสียหน้า
เออ
ขนาดรถนะฮะ ถ้าใครแซงกัปตันนะ
อืม
กัปตันจะไม่ให้ไม่ให้แซง
แบบถ้าเบิ้ลใส่นี่กัปตันบอกเหมือนเหยียบหน้าน่ะ
อืมเหมือนเหมือน
อื ม
มัน
อืม
มันหยามใจกัน
โอ
นะ
้
ทีนี้กัปตันทนไม่ไหว
อืม
เฮ้ย คิดนั่งคิดตั้งนานนะ
อืม
อยากลองอยากลอง
เออลงคลิปไปด้วยนั่งคิด
อยากลอง
อืม
ตั้งนาน
เออ
อืม
บอกว่าเออของผมก็แรงอยู่พัดลมนะของผม
อยากลอง
อืม
ก็แรงนะทีนี้คิดไปคิดมาเฮ้ยผมมีหม้อแปลงนี่หว่า
ใช่ซื้อมายังไม่เคยลอง
เอ้ ย งัดออกมาโชว์นะฮะเนาะ
อืมอืม
อืมเสียเงิน
เสียเงินไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้
เฮ้ยถูกต้องนะ
อืม
เอาไปเอามาเสียหน้าจนได้นะ
อ๋อ
โอ
ค้ลิปนี้ก็ขำๆกันนะ
ย นะ
ตัน
คะกับ
ขำ
บอกว่า
พี่ๆนะคะ
ขำขำ
นะ
ครับ
ขำ
นี่มีพัดลมด้วย
มันเป็นวัตต์หลอกห้าพัน
ก็ขำๆ
นะคะ
วัตต์แต่มันเป็นวัตต์หลอก
นี่แหละ
พัดลมส่วนตัวของ
ก็ไม่มีอะไร
อยากจะกิน
กัปตันนะ
มัน
กาแฟ
คะเย็น
ประมาณ
ไหม
มากค่ะ
ห้าร้อยวัตต์นี่แหละ
อยาก
เอามาเดี๋ยวผมทำให้
กาแฟอยู่ไหนแล้ว ผมชงแล้วเมื่อกี้นี่
เออ
ช่างพงจะทำอะไร
โหพัดลม
นี่ไงปลั๊กไฟ
อู
เออ
้
อ้าว ก็ยอมสละถอดสัก
มันนี่นี่
เออ
แป๊บหนึ่ง
นี่นี่ มันต้องใช้ความคิดของผม
โอ้
สละถอดออก
เครื่องไหน
นี่เครื่องไหนก็ได้
เครื่องไหน
โอ้โห
มันต้องนี่ มันต้องเครื่อง
พระเอกของเราอยู่ตรงนี้
มันต้องเครื่องนี่ เครื่องนี้
ต้องเครื่อง
เออ
เครื่องนั้นไม่
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
นี่
มัน
ต้อง
ทีนี้
ได้
ถอดออกเลย
อุ้ยใช้
ต้อง
นะ
งานอยู่
เครื่องนี้
รับรอง
ใช่ได้แน่นอน
ใช้สูตรผมนี่
เอาของก้าไหมพ่อ
มันได้
เอาของปอนเลย
เออ อันนี้ไม่เสียหน้านะ เออ ไม่แล้วก็ไม่เสียเงิน
โอ้
อืม
หนักเลย
อ่าพี่อดิศรก็ไม่ต้องคิดมาก
โอ้โห
โห
นี่ถอดปลั๊กอันนี้ออกแป๊บเดียว
อืม
เพื่อที่จะเสียบกาน้ำร้อน
เออ แค่นี้ก็ได้กินแล้ว
โอ้แค่นี้ก็ได้กินแล้ว
โอ้ย
ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมาก
เราเอาอย่างนี้ดีกว่ารอบหน้าเราอ่าซื้อเตาถ่านมาไว้ตรงนี้
อืม
ดังไปเอา
ลงทุนเตาถ่าน
อ่า
ลงทุนเตาถ่านเลยเหรอ
โอ้เย็นจริงๆ
โอ้ยดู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 
โอ้ ย
ขนาดกระติดเดียวนะ FC
อืม
บอกว่าเย็นนะ
นี่มันเล็กพริกขี้หนูนะเนี่ย
เอ
โอ้โห
อไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเสียหน้านะ
ไม่ยอม
แต่ละคน
เล็กพริกขี้หนู
อืมแต่มันไม่มีที่ชาร์จนะ
ใช่ไม่
เอ
อืม
ต้องชาร์จอันนั้นอย่างเดียว
อ ของเขาเนี่ยร้องเพลงก็ได้
เรียบร้อยเลยเสียบไมโครโฟนร้อง
อืม
อืม
เพลงได้สบาย
ใช่ อย่างนี้ต้องจัดนะ
หนูว่ารอบหน้าคือช่างพงต้องได้มาแน่ๆแม่ตอมนี่
อืม
สาธุนะฮะ
คิดหนัก
อืม
นี
ขอให้แม่มาต่อยซื้อให้นะครับ
่ นี
อืม ขอ่ให้แม่ได้แม่แม่ได้ยินคำพูดนี้อืม
อันสาธุถ้าไม่เอาล้อรถไถก็ได้เดี๋ยวนี้
โอ
อ่
อืม
โอ้
า
สาธุไม่ไม่เอาไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้อืม
พรนี้ศักดิ์สิทธิ์ อืม
เพราะว่าอยากได้ล้อรถไถ
ไม่เอาก็ได้ อืมใช่ อยากได้รอรถไถมากตอนนี้นะเออไม่ไม่ไม่เอาก็ได้
อืม
อืม
เอาขายสินค้าหน่อยปิดคลิป
เรายอมกินเกลือก่อนทุกวันนี้เออ
โอ้ฝาก TP Coffee ด้วยนะ
ขับ ไปทางนู้นอ่ะ
ชิม
เออ
ครับ
ชิม
ถูก
เรากัดกัดเหี้ยมไว้ก่อนนะฮะ FC
แม่บอกว่าถ้าไม่เอาล้อรถไถอะได้ทุกสิ่งอย่าง
อร่อย TP Coffee 0 9 2 7 9 4 7 5 2
ๆโอ้โห
ไม่ได้
6
พัดลม
ไม่ได้
ครับ
ก็ได้อะ
อือหือ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กาแฟเป็นเหตุสังเกตได้
หม้อแปลงไฟฟ้าก็ได้
ไม่ได้
โอ้โ
เดี๋ยวต้องสั่ง
ไม่เอา
ห
หม้อแปลงตัวใหม่มาแล้วไม่ได้แล้ว
อือหืออร่อยหมดแก้ว
หึ เสียหน้า
เดี๋ยวหน้า
อร่อยครับ
ใช่ไหม
หมดแก้ว
กัปตันแกอย่าพูดตอนที่แม่กินกาแฟสิ
โอ้ โห
ผมซื้อมายังไม่เคยลองไงไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าก็เลย
อืม
มันเสียแล้ว
ก็เลยลองดู
มันเสียแล้ว
อืม
หน่นทิ้งลงสระน่ะ
มันเสียแล้ว
ไฟมันไม่พอมันต้องไฟเยอะๆสองหม้ออะ
อืมมันเสียแล้วกัปตัน
อ๋อ แล้วตอนซื้อไม่ถามเขาเหรอ
โอเคนะฮะ
เขาบอกว่าใช้ได้ทุก
ก็ฝากทุกท่าน
คลิปนี้
อย่างเลย
นะคะรับชมคลิปนี้ก็ขำๆฮา
ก็เป็นคลิปขำๆนะ
งงเลย
กันนะคะในช่วงบ่ายนะคะ
เขาบอกใช้ได้เพราะตู้เย็นเหรอ
เอา
ก็
เอาถ่ายรูป
ไม่ว่า
อย่าลืมกดไลค์นะคะ
กับตันที่ดำ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
นะ
เอ้ยผมว่ามันใช้ได้กับตันแต่ว่ามันต้องรอ
นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
โอเคครับ
นิดนึง
สวัสดีครับ
อืม
มัน.